ไอ้เทียที26เยอะจังเลยวะ
ทำไมอ่ะไม่ดีเหรอ <laughs> จะดูหน้าดูหน้ามัน
เฮ้ยเชียร์คอเคอร์เลอร์
ดูหน้ามัน
คอเคอร์เลอร์มาไงเนี่ย
คอน
7.7นี่มา
ก็อัปเรตไงบวกหนึ่ง ลำบากหน่อยนะ บางคันก็ไม่ได้ดี
เหี้ยนะกดซูมกดซูมเหมือนกูเอาหน้ายื่นเข้าไปเข้าใกล้กล้องนะฮะแม่งไม่เหมือนซูมโคตรเหี้ย
อ๋อ
เออเอาหน้าจุ่มเข้ากล้องอ่ะ
เหี้ยไม่
เมื่อกี้กูไปยิงเพื่อนเนี่ยโคตรฮา ยิงเพื่อนทำไมวะ อุ้ย เอ้ย โอ้โหเกินไปแล้ว โอ้โหไวไวจัดเลยวะ
อ๋อเหี้ยติดหินอีกแล้วไอ้เหี้ยเกม
ออกได้ไหมเดี๋ยวลากให้
อ๋อ ยิงทีเดียวค้างเลย ลินคอน
อุ้ย
โอ้ย
อุ้ย
12,000 ปอนด์ว้าว
อุ้ย
โอ้ย ตัวระเบิดเลยอะ
เนี่ยกู
มาจาก bomber เหรอหรือว่าถักจากเครื่อง
รู้ บอมเบอร์
อันนี้ bomber แหละ
บินธรรมดา
bomber ล้วนๆ100%เลยเว้ยลินคอน อะไรวะ
เหี้ยยิงไม่เข้าสัส
ไอ้สี่
ปล่อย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 มันมาตรงนี้ได้นะกูดักอยู่
มันอยู่ข้างนอก โอเคยิงไอสี่ไม่เข้า
มาแล้วอืม
ไอสี่บอสแมปอีกแล้วเหรอ เรียบร้อย เน่าเลย
แถวนี้มั้งได้ยินเสียงเครื่อง
เฮ้ยมีตรง วี ไทย61อะ โอ้โห ปืนแตกปืนแตก
เฮ้ย อืม เฮ้ยซาบอทเจาะรถโซเวียตไม่เข้าไอ้เชี่ย
ตัวอะไรไอสามไอสี่
IS 2 IS 2 IS 2
ไอสอง
The fuck
นี่ เชอริแดน เชอริแดน76ไอ้เอ้า <laughs> โอ้ยไทยคือ205 มิลเนี่ย ของใหญ่
มันอยู่ไหนปะ กูได้ช่วยกูได้ลงไปช่วย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรวันนี้ชิล
มันก็ทำได้แค่ดัก เพราะไม่เห็นตัวเลย
ชิลเลยตรงนี้อ่ะ สบายสบาย นั่นแหละต้ม ถูกต้องเลยมาเลยนั่นแหละไทย61อ่ะ อ๋อด้วย
เอาเลยชายเดียวไปเลย
เอ้
อือ
ย
อ้าว
กดไม่ทันเนี่ยเงยไม่ทันนะไม่ใช่กดไม่ทัน อุ้ยอุ้ยของใหญ่เอ้า
อุ้ย
เหี้ยเป้ามันหายกูงง
อุ้ย
เอ้า
เนี่ยทำไมตอนทิ้งระเบิดเป้ามันหาย
เป้าเหมือนนะมันสุดระยะโยนอะโยนระเบิด มีไหมมีตรงนี้ตัว ไม่โดด ในเครื่องบินก็ได้ เจ็บนะน้อง <laughs> เจ็บนะน้อง เฮ้ยแล้วมึงจะยิงกูทำไมอะ
เฮดจู288
เฮ้ยไอ้จิ๊บเป็น เฮ้ยเพื่อนยิง friendly fire โอ้ยไม่ทันว่ะไอ้
โอ้ยโอเคมันตาย
แคลชเลยแต่กูได้ AA มาคันหนึ่ง
โอเคมันตายอยู่มันตายอยู่
ระเบิด
ไม่ตายอุ้ยแม่งยังตายอีกเหรอ
ตาย 4,000ระเบิดเพื่อนด้วยเอ้
กูอยู่
<laughs> ระเบิดเพื่อนนะไม่ใช่ระเบิดศัตรูนะ
ระเบิด ไอ้เหี้ยกูอยู่หลังหินกูยังตายอีกเหรอ
<laughs> ระเบิดเพื่อน ซ้าย โอ้ เออ ยิงก่อนแท้ๆเนี่ยมันยิงเล่นทำไม รีบออกห่าง โอ้แคปบีแล้วเลย
อืม
ว้าว <laughs> ข้างหน้าเลยอย่าได้ใส่เอเลย <laughs> เจาะหน้ากู
เอวควันบัง
เจาะหน้ากูไปแล้วโอ้ยเพียบเลย ไอ้เหี้ยเต็มเอเลยเต็มเอไซเลย
อุ้ยถอยแล้ว
3-4 คันน่ะ <laughs> เนี่ยกลัวจังเลยอยู่ตรงกลางโคตรกลัวเลย
ไม่กล้าออก
โอ้ยมันมี อย่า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 
อืม
<laughs> ไอ้เหี้ยมันดักรออยู่ว้าว
คือกูไม่รู้ว่าเพื่อนกูมันยิงเล่นหรือมันมีจริงๆเนี่ยไอ้ตรง site A เนี่ย
ไซเอแคปอันนี้ไม่น่ามีแล้วมั้ง โอ้ยอย่านะอย่านะ
อุ้ยมี
โอ้ย เฮ้ยไอ้โต๊ะตรงนี้มันปี แย่แล้วว่ะ เฮ้ยมาแล้ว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  เวแล้วมาดีสัตว์
รถนั่นว่า
รถลอยยอง
ไฟเลย
อยาอยาอยา
โดนรถไฟดู
อ้าววืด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 ไอ้น้องไอ้น้องไอ้น้อง ไอ้เชี่ย พลาด เอ้ยมาดี MG ready MG ready <laughs>
<laughs>
เอ้ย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  นี่อะไร เฮ้ย เฮ้ยมาอีกไอ้เหี้ยมาอีกมาอีก เฮ้ยเฟอร์ดินานด์เฟอร์ดินานด์
แค่สู้รอ
อย่า
ยิงสู้รอไม่ทัน
เอาแอมดอน
โอ้ยแม่งซากรถ
มาดิเหี้ยรอเพื่อนกูมาไอ้เหี้ย <laughs> เหี้ยรีบมาก่อน
แม่งอยู่ซอยไหนวะ
อยู่หน้ากูเลยเนี่ย ไม่ทรงไม่ซอยอยู่หน้ากูเลยเนี่ย
หายแล้วกูหลงซอย
นี่เออ
ตามมันไว้ตามมันไว้เออมาไว้มาไว้ กำลังขนปืนใหญ่ไปรอแป๊บนึง
เฮ้ยมันจะเอามันจะเอาละมันตั้งลำมันจะเอากูแล้วเอา
เอ้ยออกมาอีกนิดนึงนิดนึง เอ้ยแม่งไม่แม่งเห็นกูแล้วมั้งเนี่ยไม่ออกพอดีนาน
หลังกูจะเข้านะหลังกูจะเข้านะ โอเคกูตายกูตายละกูตายละ เช้าว่ะเหี้ยต้องรีบออกนะ อยู่ใน site ตัวหนึ่งนะ
อุ้ยแม่งขวาขวากูเข้า
โอ้
ไอ้ยา
บึ้ม
กูตาย
สวยตายหนึ่ง ไหนว่าตายแล้ว
จะเอ้ยได้แคปได้แคปอยู่ยังไม่ตายยังไม่ตาย เงยปืนไม่ทัน
ไหนวะ โอ้ นี่ละ
ปืนกลโง่ๆยิงโดนยิงตายอ่ะ
โอเคเป็น 12.7 อะนะโซเวียต
เออ บางจัด
อุ้ย โดนไล่ ไฟไหม้แล้วด้วย GG แมน นั่นแหละต้มมันมีอีก2ตัวจะขึ้นมา
เออ
เอา
ยังมองไม่เห็นมือ
โอ้ยสวยกู GGA ตาย <laughs>
เออจริงๆมันเจ็บ
แต่มี2ตัวกำลังขึ้นไปทางเดียว AA
น่ากลัวชิบหาย
We been hit โอ้ยใจเกอร์เนี่ย
ไทเกอร์ต่อโอ้โห
อ้าว
คุณพระ
นี่ไงตาย
โดนไปอีกแล้ว
เฮ้ย
เฮ้ย268มา268มาหามึงเร็วหน้ามึงเลย
อุ้ย2ตัวเลย
<laughs>
2ตัวเลยโอ้ เฮ้ยไม่งบอสแหม่มชิบหายเลยวะน่ากลัวให้กูกลัวอะไรอ่ะ อ้าว
ยิงลงมา
ELC Beast ไง
เห็นละ
ควันมองไม่เห็น เจอละ
เออฝากยิงหน่อย
สวย สวยสวยสวย แตกหนึ่งไทเกอร์ทู
เอ้ย
อืม หน้าแหกไปดิ เออ อ้าวพี่สวัสดีครับ
โดนเอง
โอ้โห เปิดดีนะ เอาไอ้เชียนี่ก่อนเลย สวย เฮ้ย ไม่จำเนาะ อืมไม่จำไม่จำไม่จำตอนเจอกู เอ้ยหรือกูจะเจอมันวะเนี่ย สวย
กูอยากให้ไอ้ที่มันแจกกลุ่มดาวให้แม่งใช้กลุ่มดาวซ้ำได้กูจะกดเฉินเหอแม่งทุกรอบเลย
<laughs> โว้ว
เด้งไงน้อง
C6 มัน C6 ไอตัวละครมันกากมากเลยนะเว้ยแต่แม่งไม่เก่งที่ C6 แบบเก่งแบบปัญญาอ่อนเกิน
มันยิงจากด้านหน้า
ในเอโอ้ย ตรงไหนอ่ะ
เนี่ย C0 ก็
หลังหลัง
หลังกูหลังกูโอ้โอ้โอ้ขวามือขวามือ
มีปัญหาเรื่อง
ยิง Tiger เลยยิง Tiger ยิง Tiger ไอ้
ไปดูไหมแล้ว
มันไม่ยิงอ่ะมันไม่ยิง สวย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 
เหี้ยกูว่าอยู่ไอ้สัตว์แม่งข้างหน้ากูก็ยิง
เออเธอไป
รถเอแม่งยิงอย่างแม่งยิงกับรถ
งดเอที่ไม่ง
ไข่แม่ง
ยิงแล้วถังได้ โอ้โห
กูเจอเจ้าของเสียงแล้ว
เจอเจ้าของเสียงนี่
เรียบร้อยเจ้าของเสียงแม่งหายไปกับกระสุนแล้วเฮ้ยมึงอย่าเพิ่งปิงตอนนี้ดิ
ว่า เครื่องบินอันตราย600
เฮ ด
กิโลเมตรต่อชั่วโมง
อืมหน้าแหกไปดี เอ้า ก็
อ่าเหี้ย
MG หมด โอ้โหตายเลย สวยต้มสวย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 
อือ
สวยเอามันไปด้วย
โอ้โห เอามันไปด้วย
คือขำเลยเมื่อกี้
เอามันไปด้วยฆ่ามันได้หมด
กู
นี่แม่งจอดเนียนใต้สะพาน
กูเห็นมันสปอร์ตว่าอะไรวะ อุ้ย เอา
ไป attack DA หน่อย
ไม่ได้เฉยเลยอะไร โอ้ โอ้โอ้โอ้ เมื่อกี้ยิงเข้าได้ยังไงวะนะ ยิง CN โรเลียนตาย
อืมเบสเฟีย
เดี๋ยว Mission Fail